โนดลั่งข้าวพยักเกลียงไกรจนกับโนดลั่งข้าวเพชฌฆาตทายาทโนราโนดพยักเกลียงไกรจนกับโนดทายาทโนรา จากบานไส้เหลี่ยมนะครับจากบานไส้เหลี่ยมนี่คือโนดลั่งข้าวเพชฌฆาตทายาทโนราเรื่อยขู่ควัน
อ่ามาขอเรียนว่านั่งข้าวไปจะหาทายานโนรามาคือไรหัว ของเสียข้าววันนี้เดียว อาไปไปเดินมาว่าให้เรา นั่งข้าวเราเราเอาเรื่องเดียวเอาลั่งลั่งข้าว
โนดลั่งข้าวพยักเกลียงไกรครับ โนดลั่งข้าวพยักเกลียงไกรของไหนแบงควรนี้เบมนะครับคนเก๊แบงไปอยู่อำเภอตรงตรงครับนาเกียรติครับ ควรนี้เบมเดินเข้าตักทายไม่กลัวอะไรเลย
ต้องให้การหลักอาลุยกาเอ
ป่าไปป่าไป อยากเป็นเยาวชนวัววัวไว้โจวัวไว้จับวัวไว้เด็กอยู่นะครับ วัวไว้เด็กแว้นอยู่
ถ้าเชิญเป็นคนดีที่ของวันนี้ครับนาเดิม
ครับ ถ่ายถอดเป็นกุฏิร่องโดนกลางแล้ว ถอยเดียว สถานการณ์ นี่ ตาไป ไอ้แดงออกอาวุธหน่อยนะนิด มันอยู่สูงโยงไอ้แดงนี่สังเกตอะไรดีครับ มันไปลังแต่ว่ามันก็ออกอาวุธนะครับไฟแดงครับ แดงจากบ้านไทยเหลียบควนเคยครับ ควนเคยก็เป็นตำบลนึงของอำเภอหลอนพิบูลนะครับ ส่วนตำบลที่ตั้งสนามนี่ก็ว่าเรียกตำบลตุงโพ อำเภอแม่ลานนะครับแลกกันไล่คนกับขอบคุณมาก ไปแล้ว ก้าวไปไหมครับก้าวไปไหม จากควนเคยตัวอะไรนะครับ เห็นโน้ตลังข้าวสั่งผูนะครับโน้ตลังข้าวจาก ควนเอฟเอ็มมันก็ตัวดำจากควนเคยตัวนี้ครับ ใช่เหลียบควนเคยตัวแดงแดงข้างลำตัว หัวกวนนี้เอ็มหยับเลยนะครับอย่างที่บอกคู่ที่แล้วก็เป็นแบบนี้อยู่ พอไปหน้าเลยปลายยอดแต้ง
เดิมพักน้องเกียรติช่วยพัก
ตันไม่อยู่ ยังอยู่ตันอยู่ไม่อยู่ยังอยู่
ตัวนั้นตัวเขาดีที่ต่อมา
มัน
วัดชาติสังรอยหรือไม่นะเดิมทีสนามก็คงสร้างไว้เลยต้อง
เอ๊ กอมไปหน้าไปแรงแรง ไม่ไป คนในพิมพ์ก็โต
แว่นมีตัวตัวไม้มือยาวๆ มือข้างมือ แว่นแว่นตัวนั้นก็คว่ำไปเลย มุกกันอยู่นี่ครับมุก เอเมที่เจ็ดที่สามเก้าสามเก้า ให้กำลังใจอาจารย์ประเด็นจันลุยใจข้อมูลดีๆนะครับสนามไทยสนามบัว
ฝ่ายแดงตามมังเอือแล้ว ฝ่ายแดงตามมังก็เอือ
เตะการโก้ทุกจับได้หน้านะเดิมโอ้ยเตะเลยข้าเตะเลยข้า
เล่นไม่เล่นจังหวะนี้ เล่นเล่นแล้ว ตั้งหลักสู้ครับตั้งหลักสู้ เนี่ยที่เขาเรียกว่าเล่นตั้งหลัก
เตะเลยข้าเตะเลยข้าพวกมาเตะอันก็มาลบมาสู้แล้ว
จังหวะนี้เลยที่เขาเรียกว่าเล่นตั้งหลักเล่นตั้งหลัก
โอ้พี่มาเจ็ดตีตรงกันนั่น
เล่นแล้วก้าวสู้สองครั้งเลยนะครับควายลังก้าว
เลี่ยนกับเด็กเลี่ยนที่กัน
ทำตาไกลๆเพื่อนตัวดีเลยหลานนะครับ พลิกลาวอันนี้
ไปจะรับมาแล้ว
นี่
โอ้โอ้เดินมาก็ขึ้นโตพลิกเดิน
เล่นกี่ครั้งไม่เกี่ยว
เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องมากราคาพลิกนั่นอย่างนี้ครับ เล่นนั่นมาชกตัวนี้นะมาเด็ก
ครับ
มันไปทางประเทศมาดูนะ
ครับ นี่ใครๆตัวดีเลยแล้วกินจะโน้ตเลยแล้วอันนี้แต่ตั้ง แต่ สุดยอดกองสุดยอดนะครับสุดยอดกองสุดยอด
กลางหนีไปต้องที่มุ่ง
โนดลังข้าวครับโนดลังข้าว จากบ้านไส้เหลี่ยมนะครับจากบ้านไส้เหลี่ยมเป็นควายชนะครับ
ดีมาห้องเจ้าวันที่เรา
ครับก็ ชนะนะครับชนะครับ โนดลังข้าวเพชฌฆาตทายาทโนราเรื่อยโนดผูกพันครับเป็นควายชนะครับ
มาลันโอยกับตัวเองเป็นตัวนอน
ครับเรามันเตือนเตือนเตือน